เขาบอกพี่ชอบเที่ยวหมอนวดจริงไหม
ใครเป็นคนบอกกับหนูเนี่ย
โอ้ยเขารู้กันทั้งประเทศไทยแล้วตั๊ก บริบูรณ์ ชอบเที่ยวหมอนวดนะเมื่อกี้เมียพี่ก็บอกอยู่ชอบนวดทุกวันเลยซื้อเครื่องนวดมา30,000 กว่าบาทก็ไม่นวดไปร้านหมอนวด
มันไม่จริง
อยากรู้ว่า ไม่จริงหรอส่วนมากพี่ค้างคืนแล้วว่าแค่ชั่วคราว
พี่เหรอก็จะไม่กลับบ้านเลยอะ
อ๋อค้างคืนเลยเหรอพี่
หยอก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 
อ๋อแต่เหมือนจริงนะบางทีพี่แสดงอะเหมือนจริงเลย นะครับบางทีพี่รับเท่าไหร่รับ 1,500 หรือว่า 2,000
แล้วหนูอะรับเท่าไหร่
ไม่โน250พี่
เหรอเดี๋ยวพี่โป๊ให้เลย600
เป็นคนอย่างนี้แต่มาไรนะพี่เนี่ย ทำจริงเขาบอกพี่ไปนวดแถวพัทยาจริงไหม
ใครบอกเนี่ย
เขาบอกกันหมดเลยนี่แถวอะไรนะรัชดาน่ะเขาก็บอกกับพี่ไป
ไม่มี
ใช่หรือเปล่าหนูมีรูปภาพนะ
ไม่มี ฮะหนูทำหรือไงลูก
หนูมีรูปภาพด้วย หนูรู้หมดเพราะหนูติดกล้องวงจรไว้
เหรอ
ใช่พี่เขาบอกชอบไปนวดนะสาวๆแถวนั้นอะไรเงี้ยสวยด้วยหมอนวดน่ะ ใช่ไหม
พี่ขอถามตรงๆได้ไหม
ได้ทำเลยพี่
มึงเป็นใคร
สู้ๆพี่มันยังมีหมอนวดอีกหลายคนมากเลยที่จะรอพี่อยู่นะ
ไปจะไปไหนก็ไป ไปเถอะ
ไล่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่ไปแล้วพี่สวัสดีค่ะ
จ้ะ ใครวะ